สวัสดีครับ ผมชื่อนนท์ครับและนี่คือช่อง MungkornCube วันนี้ผมอยู่ที่งานแข่งลาดกระบัง Cubing สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่เป็นงานแข่งครั้งที่สองของผมแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นงานแข่งครั้งแรกที่ผมได้เป็นกรรมการหรือจัดนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ตอนที่ผมเป็นกรรมการนะคะ มันตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ยังแตกต่างจากตอนที่เป็นนักแข่งมากนะคะ เป็นนักแข่งก็แค่แก้รูบิกและกดจับเวลานะคะ แต่ตอนเป็นกรรมการไหนจะต้องกดจับเวลาเซ็นชื่อเขียนเวลาให้ถูกด้วยนะคะ รอบนี้เป็นรอบที่ผมทำเวลาได้ดีที่สุดในการแข่งขันของวันที่หนึ่งนะครับ
การที่ผมแก้ได้เวลาดีๆนะครับ ก็จะมาจากคอร์สที่อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง แล้วก็ เอฟ ทู แอล กรณีที่ผมถนัด และบางทีที่ผมแก้ได้เร็วก็อาจจะมาจากที่ผมไม่ตื่นเต้นและมีสมาธิด้วยนะครับ
ไม่ได้นะต้องยกป้ายแดงนะ เมื่อกี้ต้องยกป้ายแดงนะลูก
วันนี้ผมมาแข่งวันที่สองค่ะวันนี้เกิดปัญหาใหญ่มากก็คือ ผมลืมเอากระเป๋าที่มีรูบิกทั้งหมดที่ผมใช้อยู่แต่ก็ยังโชคดีที่ผมเอาทียี่ลูกนี้มา ยังไงผมก็จะทำให้สุดความสามารถนะคะฝากติดตามผมด้วยนะคะ ถึงแม้วันนี้ผมจะลืมเอารูบิกลูกที่ผมต้องใช้แข่งมาด้วย แต่ผมก็ยังโชคดีที่ผมยังถือรูบิกติดมือมาด้วยหนึ่งลูก ถึงจะเป็นลูกที่ไม่ค่อยลื่นมากเท่าไหร่ แต่ผมก็พยายามเล่นอย่างสุดความสามารถครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ